ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะ พาไปดูกังหันลมนะครับ โอ้เป็นทุ่งกังหันลมอย่างใหญ่เลยครับ เยอะมากครับ ประมาณ นับเนี่ยก็ประมาณเกือบ50 อันครับ แล้วจะให้ดูข้างหลังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผม ขอสลับกล้องไปก่อน ก่อนที่จะเข้าไปใกล้ ถ้าผมคิดว่าถ้าเข้าไปใกล้กว่านี้นี่คง ถ่ายไม่หมดแน่เลยครับ สูงประมาณเกือบ200 เมตรเห็นจะได้ครับ อันนี้อยู่ในรถนะครับ แดดมันแยงตานิดหน่อย กล้องหลัง อยู่ไหน นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆว่า ไอเสามันเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน ฐานเสามันนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตก โอ้ แดด ต้นไม้บังแดดพอดีนะครับ นู่นครับข้างหลังนู่นเยอะเลยครับ สวยงามมากครับ ที่นี่ครับ เทพสถิตครับชัยภูมิ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร นะครับ เราก็จะเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว ตอนนี้อยู่ใต้เสาแล้วครับ นี่เสานี้อยู่ใกล้ๆ จะมีสายเสาไฟเยอะเลยครับ เพราะว่า เอาไว้เดินกระแสไฟฟ้า
ตัวไม่ต้องขี่ลงไปหรอกเขากลัว
มัน ตรงนี้ครับ มองไม่เห็นเลยครับ อู้นครับ อยู่ใกล้จะอยู่ใต้เสาแล้ว
อุ้ยอุ้ยตัวเขายาน
ไหนไหน โอ้อย่างใหญ่เลยครับ โอ้มันจะตกสักหัวไหมเนี่ย นู่นครับ อย่างสูงเลย นี่ขนาดอยู่ห่างจากเสาประมาณ 100 เมตรครับ ห่างจากเสาเนี่ย มองขึ้นไป โอ้โห บางทีก็น่ากลัวเหมือนกันนะนี่ แต่มันก็สวยดีครับ นู่นครับ โอ้โห ที่นี่ไม่ใช่ เขาค้อที่นี่คือ เทพสถิตชัยภูมิครับ สวยงามอารามแท้ ข้างหลังก็มีอีกครับนุ่น แต่ว่ามี 2-3 อัน อันนี้อยู่ เทพสถิตนะครับ ก็จะมีอยู่ อำเภอซับใหญ่อีกนะครับ เยอะเลยครับ เยอะมากครับ ใหญ่จริง ฟังเสียงได้ยินเสียงไหมครับ อ๋ออันนี้เป็นเสียงลม โอ้ นู่นครับ ใหญ่มาก อันนี้ครับ นู่นครับเสาอยากจะเอารถเข้าไปใกล้ๆยังเลยจะใหญ่ขนาดไหนนี่ ตัวออกมา โอ้
ยาน
ไม่ต้องยานมันไม่ตกหรอกมาถ้าตกมันตกนานแล้ว <laughs> เขากลัวครับนี่มีคนกลัว โอ้มองไม่เห็นเลยครับโอ้สูงมาก อันนี้ เขาจะเอารถเข้าไปเทียบนะว่ามันจะใหญ่แค่ไหน
อุ้ยตัว อันตราย
อันตรายอะไร
อุ้ยตัวพูด
นี่ครับ เสียวแต่ก็อยากลอง <laughs> มันสูงจริง ใหญ่มากครับ บางทีก็กลัวมันหักอยู่นะ ฐานเสา น่าจะประมาณ5 เมตรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5 เมตรครับน่าจะได้ครับนะไอ้ตรงเสาตรงนั้นนะ ถ้าตกลงมานี่ก็ หัวของมัน
ไปดูนี่
ถ่ายอยู่ถ่ายไปเรื่อยๆก็กดไปได้ เออนี่สวยสวยหนึ่งสอง สวยครับแต่ว่าเดี๋ยวเอารถด้วยไหมหันหน้ารถไหม
ค่ายกับนำแน่นอน
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
วิ่งมาวิ่งมา กลับมา นี่นะคะ น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก วัดใจ
ฉันก็
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ คงพอเท่านี้ครับนู่นครับพระอาทิตย์กำลังตกสวยงาม เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศไปฝากครับสวยๆโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ